ครับ สวัสดีนะครับท่านที่กำลังรับชมนะครับผมทางช่องเพชรดอกจานสตูดิโอครับเมื่อนี้นะครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ อันนี้คลิปนี้ผมเคยเฮ็ดแล้วนะครับบัดที่นี่ตอนนั้นที่ผมเฮ็ดผมใส่กล้องมือถือถ่ายนะครับ ผมย่านบ่ชัดบัดนี้ผมหัวแต่สิมาอัน stream หน้าจอเป็นนะครับ ก็เลยสิลองเฮ็ดให้เบิ่งใหม่นะครับ เพื่อความชัดเจนขึ้นเมื่อนี้เฮามาสอนนะครับ การเขียน หน้าตาก็สิประมาณนี้นะครับ คอนแทค 5นะครับ สิ่งที่เราต้องมีนะครับก็คือ คอนแทค 5นะครับ แล้วก็ไฟล์เสียงนะครับ อันนี้ยังนอ อันนี้คืออะไร เอาออกกันเด้อ แป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาต จืบ ไฟล์เสียงนะครับ เขาก็ต้องมีแซมเสียงนะครับ อันนี้ก็คือ เสียงแซมที่ผมมีนะครับ เตรียมไว้สมมตินี่ผมเตรียมไว้เบิดแล้วนะครับ ว่าผมสิเอาหยังใส่แน่นะครับ ก็เตรียมไว้นะครับ อันนี้มีดำ มีกองหาง มีฉาบเล็กชิง ฉาบน้อยนะครับ แฉฉาบอิหยังก็ว่าไป ทีนี้แล้วก็เปิดโปรแกรมมานะครับ ในคอนแทค 5นะครับ เป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ขั้นตอนการเฮ็ดก็ง่ายๆครับ บ่ยากครับ เข้ามาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ New Instrument นะครับ ก็ชิมขึ้นมารูปลักษณะนี้ แล้วก็คลิกไปที่รูปประแจนี่ครับ คลิกไปก็ชี้มาขึ้นตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือก Mapping Editor นะครับ Editor อ่านถือบ่เก่งภาษา เอาคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นเป็นรูปริมคีย์บอร์ดนะครับ ถ้าผู้ใดมี MIDI คีย์บอร์ดก็จะง่ายนะครับ ก็เขียนไปแล้วก็เคาะไปนำนะครับ ทีนี้นะครับ ไปที่แซมก็คือสมมุตินะครับ ริมแรกนะครับ เสียง C นะครับ C เท่ากับสมมุติ C นี่ผมจะให้เป็นดัมนะครับ ดัมแล้วก็ลาก นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นเสียงดัมนะครับ ก็คลิกลงมาใส่นี่ แล้วก็ลองตีบ้างครับ อันนี้เป็นเสียงดัมนะครับ ต่อไปเราก็ใส่เสียงกลองละกันครับ สวัสดีครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ กำลัง stream คลิปสอนอยู่นะครับ ทีนี้นะครับ อันนี้ดัมแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นเสียงปะ หรือเสียงโจะของกลองหางนะครับ ผมก็ใส่ไว้นี่ นี่ก็เรียงเลยครับบัดนี้ ปะละหนึ่ง สองก็สิเป็นกองหางใบที่สอง กองหางใบที่สาม กองหางใบที่ 4แล้วก็มีเกาะกองเพลอีหยังเขาอยากได้หยังใส่ไปครับ อันนี้ผมใส่เป็นตัวอย่างเด้อบ่อยากให้คลิปมันยาว บัดเฮาใส่เสร็จแล้วนะครับบัดนี้เฮาก็ save นะครับ คลิกไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็อันนี้ครับ อย่างนี้ save edit instrument new อย่างนี้ละแล้วก็คลิกไปนะครับ ข้างบนพอคลิกปั๊บมันก็จะขึ้นมาในไฟล์ อันนี้เป็นได E นะครับหรือได C เฮาก็ตั้งชื่อไว้สมมติ เป็น กลองอีสานนะครับ แล้วก็กด save ปั๊บ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราก็ เข้าไปในโปรแกรม Cubase นะครับ แล้วก็ไฟล์ New Project ใหม่ ซึ่งเราต้องลิงก์นะครับ ระหว่าง Kontakt นะครับกับCubase นะครับ ให้มันเห็นกัน อันนี้ผมอันคลิปเมื่อกี้ผมเห็นไว้ ทีนี้นะครับ เอาถือว่าละเอาทีนี้เราจะเขียนกลองใหม่นะครับ แล้วก็ สมมติแล้วก็ instrument track นะครับ บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาใหม่นะครับ เอาไฟล์ new project ครับ นะโอเคนะครับ เขียนใหม่ก็ตัวนี้นะครับ add instrument track มันว่ายังนี่ เดี๋ยวมันซ้อนมันซ้อนบ่แม่นบ่แม่น ขออนุญาต ผมลบมันเก่าออกก่อนนะครับ มันซ้อนกันหลายอัน เอาขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวรอ Cubase นิดนึงนะครับ ส่วนวิธีลิงก์หากันก็บ่ยากนะครับเฮาไปเอาไฟล์ ที่เป็น Kontakt ไฟล์ที่นามสกุลเดียวนะครับ เอามาลงใส่ Cubase เราไว้นะครับ โอเค น่าจะได้มั้ง โอเค นี่ครับ ขึ้นมา add แล้วก็ Kontakt 5 แล้วก็ไปเอาไฟล์เสียงแซมที่เราเตรียมไว้นะครับ คลิกคือเก่าครับ คลิกหมองไฟล์นี่ แต่ว่าเฮาบ่ได้สร้างใหม่แล้วนะครับ เพราะว่าเฮ็ดไว้แล้วเฮาก็โหลดนะครับ แล้วก็นี่ก็สิมาเลยกลองอีสานปั๊บ เบิ่งได้แม่นบ่เช็คเบิ่งกัน นี่นะครับ ทีนี้เราก็มาเขียนได้นะครับ ส่วนคลิปเขียนนะครับ ผมเฮ็ดไว้แล้วนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ วิธีการเขียนกลองก็ฝากติดตามนะครับ เบิ่งในช่องเอานะครับสำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ